เออน่ะโดดไปปุ่นเออโอ้ยเกือบเออ ลงหัวเฉย โอ้ยเจ้านี่เจ้า นึงได้ปลาสร้อยเจ้านี่มาเป็นฝูงเลยตันได้สองตัวเจ้า เจ้านี่เจ้ายิงได้ป่านี่เจ้านี่ยิงจริงให้ดู อุ้ยมันเข้าตั้งปื้นจำเจ้า เนี่ย ว้าว ตั้งบ้านคนอื่นห้องป่าอย่างเจ้านี่ บ้านอย่างหนึ่งน่าจะป่าซิกเนาะแม่นก็ เนี่ยมันตัวใหญ่เจ้านี่ บ้านไผ่ห้องป่าอย่างบอกด้วยเนอะนี่ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า คลิปนี้หญิงหนึ่งก็จะปามารุ่นป่าที่สะพานเหมือนเดิมเนาะ หลังจากลองยกดูสักพักแล้วเจ้า ป่าบ่ค่อยเยอะต่อใดแต่ก็พอมีให้รุ่นอยู่เจ้า แล้วก็พอมีโอกาสได้รุ่นป่าใหญ่อยู่เนาะหันมันออกอยู่ แต่ป่าเล็กป่าน้อยบ่ค่อยมีต่อใดเจ้าป่าสร้อยอย่างเงี้ยเนาะ เมื่อกี้หญิงหนึ่งได้สามตัวก็เลยฟังเปิดคลิปเจ้านี่ <laughs> โอเคเจ้าบ่อู้เยอะมันรุ่นด้วยกันเลยเจ้า นี่ได้แล้ว มันมัน เจ้าป่าเนื้อนวล เดี๋ยวนึงเอามองมาตัวเนาะ แต่ลองยกมองแล้วมันบ่ได้เจ้า อย่างจากอย่างที่บอกนะเจ้า ป่าตอนนี้น่าจะบ่ค่อยขึ้นละมันจะเป็นป่าลงมากกว่าเจ้านี่ และเวลาอยู่หนึ่งวางมองตรงเนี้ย ก้นมองอยู่หนึ่งมันจะหันหน้ามาทางนี้เจ้าคือสำหรับป่าขึ้นเท่านั้นเนาะทางเนี้ย แต่ป่าปรากฏว่าป่ามันลงเจ้าพอมันลงมาปุ๊บมันเจอ ก้นมองมันก็แค่จนเจ้าแล้วก็มันบัดติด หนึ่งก็เลยต้องยกยอเหมือนเดิม ถึงจะพอได้ป่า โดด โอ้โห หนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยมีแต่ฝูงปลากระจก โอ้ยมีปลาจริงๆด้วย มันจะลงมาเข้าให้สักตัวสองตัวเจ้านี่ แต่อยากเก็บบรรยากาศมือดูเนาะ อาจจะคลิปนี้ หลังจากคลิปนี้อาจจะหยุดแถมยาวหลายวันเจ้า ปลาสตูปกับปลานี่เจ้านี่ ปลาสตูปน้อยที่นึงมาเอาเนาะ มาโดดเข้าห้องอยู่กัน นี่เจ้าตัวน้อยมาอิ่มเอาอะ ปล่อยมันไป ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย โอ้โห ปลากระตูบมันเริ่มใหญ่มากหน่อย เจ้าปลาสตูบหรือปลาหมอช่างเหยียบ นึงมาเอาเนาะ โอ้ ปลานิล เอาดีหานี่หา ปล่อยไปเนาะ เดี๋ยวถ้าบ่ได้ปลายิงปล่อยหมดแล้วจ้ะนี่ ถ้าบ่ได้ปอไปกินไปขายเนาะ โอ้ยอะไรเป็นแนวออกไปแล้วหรือเปล่า เออออกไปเหี่ยเจ้า ออกจากนี่จำไปเลย เส้นไปเลยเนาะหัวในกล้องจะหันก็ อย่ามุดจนจำหนึ่งหนึ่งเจ้านี่ ไม่มีอะไรเลย รถมันปืนก็ฮะ วางเดียวเดียวอีกแล้ว เออน่ะโดดไปปุ่นโอ้โอ้ยเกือบเออ ลงหัวเฉย มันหัวไหนเนี่ยโอ้ยมันกล่องยาตะนี่เจ้า ตัวจะใหญ่ เออมาตื่นเต้นให้ของจ้ะ เขียนหน่อย โอ้ยปุ่งเอาไปปุ่นละ เหลือปองก็เออเหลืออยู่เหลืออยู่ เหลือก็ เหลืออยู่เจ้าปลาสไตเจ้านี่ โอ้ตัวใหญ่อยู่เจ้าปลาสไต นี่เนาะ นี่คือปลาสไต โอ้ เสียงปลากระจก ปิดกล้องปุ๊บปลาเข้าปั๊บ ปลาปีกเหลืองนะเจ้าเนาะ อุ้ย มันได้อย่างนี้สิโรบิน นี่ ปลาปีกเหลืองไส้โอเคอยู่เจ้า นี่คือปลาปีกหรือปลาหลังหนาม ตรงหลังนี่มันจะเป็นขอเจ้านี่เวลาขำจำออกยากขนาดเลยเนี่ย ชอบติด ติดตรงนี้ตีหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ตรงข้างข้างนี่เห็นตีเจ้านี่ข้างหัวมันเนี่ย แกะออกตะไคร่ยากมาก ยกแบบต่อเนื่องนะ เดี๋ยวจะฟลุก ได้อย่างนี้ ต้องวางเบี้ยวๆอีกเจ้าถึงจะเข้า โอ้โห ปลากระจก ดูมาเหมาะ ดูดูเจ้าดิดู ตัวใหญ่นะเนี่ย ดูปลากระจก แม่ ดู ตัวเบ้อเร่อเลย ถอด อยากจะเข้ามานะใช่ไหม มาเก็บเดี๋ยวมีผลสรุปป่าเจ้านี่ โอ้ยเจ้านี่เจ้า นึงได้ปลาสร้อยเจ้านี่มาเป็นฝูงเลยตันได้สองตัวเจ้า ก่อนหน้านี่ก็ได้ปลานิ้นตัวเนาะ แล้วก็ เอ่อ ปลาตะเพียนเจ้าสองตัวยังไงเลย โดดออกเจ้านี่จากหิมเนี่ยออกจำหมดเลยเจ้านี่ เริ่มม่วนแล้วอย่างหนึ่งเลยอยากเก็บบรรยากาศให้ดูดูปลาสร้อยตัวใหญ่ มาละ นี่เนาะหลังจากแต่เจ้าสิ้นหวังเก็บกับปลาแก้วเจ้านี่ แค่เจ้ามันรุดแหมสักกำ ตอนเอามองมาใส่ก็บ่ขึ้นบ่จนเลยเนาะ นึงเปลี่ยนเอามองมาใส่กำแล้วเจ้ามาได้ เลยปิกเอาจำมาลงแหมหลอบ อ่าน มีตัวน้อย สองตัว ตัวเล็กตัวน้อย โอ้โห ดูสิคะ ปลากระจกล้วนๆ ดู ไหนเก็บแล้วก็เก็บให้บ่เอาไปตากแห้งก็ได้จุนี่ ทำเป็นห้าแห้งเนาะ ทำเป็นปลาร้าแห้งเจ้าเอาไว้ใส่พวกตำมะม่วงอย่างเงี้ย ดูมันนักอ่ะมันเข้าบ่อยอ่ะ <laughs> ดู เราทำปลาร้าแห้งสักหน่อยก็ดีนะ มันก็เอาถอดเจ้า ทอดกินกับส้มตำเนาะ อืม ป้อมมาโดดหอพอถ่ายทำป้อมมาโดดหันกันแล้ว ปลาสร้อยก็ โอ้ยปลาซิว แค่เจ้าพอถ่ายทำมันบอกค่อยมาเนาะ นี่หนึ่งเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อน แค่เจ้าเดือนหนึ่งก็จะกลับบ้านละถ้ามันบ่มี ลองยกอย่างสักพักค่ะบอกว่าก็จะกลับบ้านแล้วเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ มีป่ามากำกับ อยากจะเก็บบรรยากาศให้พอก็ซ้ำมาได้ดังใจเจ้านี่ เวลาถ่ายทำมันบ่ค่อยเข้าเนาะ แค่เจ้าเดี๋ยวไปลองเอาดูผลสรุปท้ายคลิป ที่บ้านเจ้า เจ้านี่เจ้าสรุปผลงานของยีนึงนะเจ้าเนาะ <laughs> เพิ่เขาตอนปลายเจ้านี่ นี่เนาะอุ้ยตึงปลาบูปลานิ้นเข้าจำบะเข้าช็อตสักช็อตเลย นี่เนาะ ได้กับเก็บปลาสร้อย กับปลาแก้วมาตัวเจ้านี่ นี่เนาะสรุปผลงานหญิงหนึ่ง ไม่ได้ช็อตเด็ดสักกำ แต่ก็อยากเก็บบรรยากาศเมื่อดูนะเจ้าเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้ หญิงหนึ่งเก็บบรรยากาศให้เพียงแค่นี้ก่อน ยิดขนาดเจ้านี่ จับมาถึงสดๆเลยเนาะ เจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงหนึ่งตัวเป็นกำลังใจให้ตัวเจ้า ขอบคุณทุกการรับชม เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า